สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราก็จะมาตามหาตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตกันมาเลยเนาะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะตัวละครก่อนเลยป่ะ สมุดสะสมก่อน เขาบอกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างแบบปวดนะค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนะ เดี๋ยวเราไปอ่าน skill เลยดีกว่า นี่เนาะตัวนี้เนาะ Moon นักปั่นชื่อดังเนาะนี่ มา skill แรกนี่ ยกเลิกอมตะ แล้วก็ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตอ่า แล้วก็สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่เนาะ ก็นี่ skill highlight เลยนี่ ใช้ฟองสบู่ครอบศัตรูบางส่วนให้ลอยขึ้น นี่อันนี้คือทีเด็ด skill สองก็เพิ่มระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเล็มเนาะ นี่แล้วก็ reset ทักษะว่าดี มี reset แล้วก็เป็นโคนพักพวกเนาะ skill อ่าแล้วก็มีนี่พีชีพสองนี่น่าจะดีสุดแล้วเนาะพีชีพกับเนี่ย last attack เนี่ยอืมสองนี้น่าจะโอเคสุดละ โอเค ก็มานี่แล้วกัน ตัวที่เหลือก็เป็นตัวรองของหน้าตู้เนาะถ้าได้ก็เอามาสะสมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่ นี่เป็นตัวการบินเนาะนี่ โอเคก็ประมาณนี้เอาคร่าวๆแล้วกันไปเดี๋ยวเราไป ตามหาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเปิดตัวนี้ดีกว่าอย่างน้อยอ่ะ อยากได้ตัวนี้เหมือนกันเนาะประมาณอย่างน้อยการบินอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้หมากรุกอยู่ แต่ผมว่าหมากรุกอาจจะดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะในเรื่องการบินนะเนาะ อืมอันนี้มันไม่มีอ่าผักกระเด็นเนาะตัวเนี้ยอืม โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ก็เตรียมมาสองร้อยยี่สิบสองใบไม่รู้ว่าจะได้มูลนักปั่นหรือเปล่าไปลุยโหลแรก มาหรือเปล่า เกลือมาหลายแพทแล้วนะขอหน่อยแพทเนี้ย ไม่ใช่เกลือมาหลายแพทดิเกลือมาหลายเดือนละ ฮิเมะมาก่อนเลย ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มูลนักปั่นได้ไหม มามูลนักปั่นรอบนี้แหละ กบแบบกบอ่ากบม่วงอย่างเยอะอะตอนเนี้ย สุกไม่ออกเลยโอ้โห โหนี่ไม่ใช่อะดิ มูลนักปั่นลูกพี่ขอมูลนักปั่นได้ไหม มาเถอะมาเถอะ สองร้อยใบไม่ได้นี่ก็ มีเครื่องอยู่อะ โอ้โหแกะน้องแกะไม่เอาน้องแกะดิ มูลมูลมูล มูลนักปั่นด้วยขอร้อง เกลือมาแบบสองสองเดือนแล้วนะจริงสองเดือนติดละอืมกาชาไม่ค่อยออกตัวที่อยากได้เลย มีสามด้วย แปลกๆร้านนี้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อยากปั้นแล้วจริงกบแบบอย่างเหลือตัวเนี้ย ตัวละครไม่มีปั้นเลย อุ้ยโอ้โหเบา ไม่ใช่ตัวที่ตามหา มาเถอะมาเถอะมูนนักปั้นต้องการแค่มูนนักปั้นตอนเนี้ย จะเอามาปั้นเออจะได้โชว์นี่สักที โชว์ในอาลง arena อะไร พี วี พี อะไรอย่างงี้ โอ้ไม่มาเลยวะ โอ้มาเถอะมูนขอร้องตัวเดียวขอตัวเดียวเลยจบเลยตัวเดียวจบเลย จะสูตรหนึ่งสองและสาม จะมาหรือเปล่า มาไงโลนี้ แล้วออกเป็นตัว โอ้ขาล็อกอลิสโอ้โหเป็นคนละคนละแนวเลย นี่ไม่มีกลิ่นว่าจะเกลือว่ารอบเนี้ยโอ้โห การสุ่มไปอ่านิดเดียวแต่โอ้ยังหวั่นใจชำรุดเลยตอนเนี้ยการสุ่มไปนิดเดียวเนี่ยโอ้ แม่มดโคนี่แต่ละตัว นี่ยังเปิดไม่ได้มูลสักตัวนะจริงเออ เศร้ารู้สึกเศร้าตอนเนี้ย มันจะเกลือไงก็ไม่รู้ โอ้โหกระบองเพชรแซนลี่จริงนะเนี่ยยังไม่เปิดได้คอลเลกชันมูลสักตัวเลยเนี่ย แปลกๆว่ะเดี๋ยวขอออกไปรีรี รีหน้าหลักตัวนี้ก่อน ใช่ปะเนี่ย กลับเข้าไปไหม หรือว่าลองเปิดสลับตู้วะเดี๋ยวขอเปิดลองเปิดตู้นี้ก่อนปะ ลุย เฮ้ยจะไม่มาจริงหรอขอมาเร็วๆแบบคนอื่นได้ไหมแบบเออ แอกแอกแบบเออ สามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยออกเงี้ย อุ้ยนี่ไงมูนมาแล้วแต่ไม่ใช่ตัวนี้ดิ ขอมูลนักปั่นนะโอ้ไม่ใช่มูลแบบอวกงอวกาศอะไรอย่างงี้ไม่เอา ปั่นนักปั่นมูลนักปั่น มาเถอะ โอ้ time machine ไม่ใช่แหละ จะเอาไปย้อนเวลาหรือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ตามหา มาหรือเปล่า หรือเราต้องรัวสักสามรอบ เดี๋ยวขอแบบกดรัวสามรอบติดเลยนะ โอ้โหมูนคอลเลคชันมูนเริ่มมาแต่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการว่ะ ไปรัว ไม่ใช่ ไม่ใช่แพงกวิน โอ้เอ็ดเวิร์ดก็ไม่ใช่ โอ้เฮียรัวโคตรเกลือเลย ไม่ใช่แล้วล่ะ ผมขอเปิดอ่า ตู้บนดีกว่าตู้บนบ้างอะอาจจะดวงดี ป่ะลุย มาเถอะนะอยากปั้นสักตัวหนึ่งอ่ะอืมแสงมืดช่วงนี้ไม่ได้เลยเกลืออย่างเดียวเลยแสงแสงมืดอ่ะ โอ้ไม่เอาตัวนี้ดิปีศาจจิ๋วแซนลี่เนี่ยมีหมดแล้วพวกเนี้ย ขอตัวใหม่ขอร้องขอร้อง โอ้โหมันเกลืองวะ จะเข้าโลที่หนึ่งร้อยกว่าใบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยเอา เป็นตัวการบินมาเนาะ นี่เราเปิดตู้นี้ไม่ใช่เหรอวะ เปิดตู้แกะกับ rate up อันนี้ไม่ใช่เหรอเนาะ วอต นี่ก็งงกันนะ <laughs> ได้เป็นร่าง hyper ด้วยงงเหมือนกันเออ ทั้งที่ตู้เป็น rate up สองตัวนั้นนะเอออันนี้งง โอ้เสียดายว่ะอุ้ยขอมูลนักปั่นได้ไหมล่ะ เอาอนิเมะดิน้องอนิเมะมีเป็นร้อยตัวแล้ว มูนนักปั่นมูนนักปั่นเพื่อน มูนนักปั่น ดีๆหน่อยดีๆหน่อย เปี้ยง เดนิส ไม่น่าใช่แล้ววันนี้ นี่ดวงไม่ดียังไงไม่รู้อะกลับตู้ที่สองแล้วกัน ออกหน้าตู้จริงแต่มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการที่สุดอะอืม เสียดายนะแหม ออกมาคือจบคลิปเลยนะเนี่ยบอกให้ปั้นเลยอะ เบานักผจญภัยเบา อุ้ยเหลือร้อยยี่สิบสองใบแล้วเนี่ยใช่ปะเนี่ย ไปโลลิงแหละอืมออก อืม ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ แต่ละตัว เริ่มเริ่มท้อแล้วตอนเนี้ย ขนาดมีอีกร้อยใบนี่ยังท้อนะตอนนี้ คือภาพมันมันเหมือนจะไม่ออกเลยอะถ้าภาพออกมันจะเป็นอีกแบบอะอืม โอเคลุย ไปให้หมดไปให้หมดไปให้สุด จะจบที่ตัวอะไรตัวนี้ เป็น โอ้โหทีเล็กแซนลี่ แหมมาสักเก่าเลย ขอร้องละขอร้องละ มาหน่อยไหม โอ้เกมไม่ใจดีเลยว่ะรอบเนี้ย โอ้นักข่าวมูลเอามูลนักปั่นมาดิน้อง ไม่เอามูลอื่น มูลอื่นมันตกเมตามันเลื้อนหมดแล้วจริง โอ้ เข็มปืดรอบนี้ โอ้โห โคนเอ่อโคนี่ยูนิคอร์น แหม สลับไปแล้วอ่ะเปิดสลับแล้ว เหลือเก้าสิบเจ็ดไปแล้วยังไม่ได้สักตัวเลย ใช่บอนี่ โอ้โหในตำนานบ๊อบโอ้โหออกแต่ละตัวดิโอ้โหแม่ง น่าจะออกยากกว่าไอ้มูลนักปั่นนี่อีกแม่ง สึกออกมาเฉยเลยงงเหมือนกัน ไปต่อ จะได้จริงวะเนี่ยรอบเนี้ยโหสองร้อยกว่าใบนะเพื่อน โอ้โห เศร้าว่ะ เหมือนจะเกลือรอบนี้ ไม่ออกจริงหรอมูนักปั้น โอ้อัศวินขั้นสูงมูล ไปต่อไปต่อ อุ้ยใช่ปะเนี่ย ไอแสงมืดเดือนก่อนก็ไม่ได้นะไอ้บาวอะไรอะอัศวินอะใช่ไหม บาวทหารเสือดิเออ นั่นก็ไม่ได้เหมือนกันแหม่เศร้า จริงเหรอเนี่ยสุ่มไปได้จริงเหรอเนี่ยสองร้อยกว่าใบ โอ้ขอร้องละขอร้องละ โอ้เจสสิก้าบัตเต็ดมีแล้ว โอ้ออกแต่ละตัวแม่ง หลุดซ้ายหลุดขวา ไม่ออกหน้าตู้ให้สักหน่อยนะ ลองเถอะลองเถอะ เอาเป็น โอ้โหแต่ละตัวดีมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นักปั่นนะมันโอ้โห มันจะไปตีกอล์ฟแล้วอ่ะเมื่อกี้ แต่ตัวนี้ โอ้ยหกสิบใบแล้วนะลูกพี่ อ่ะลองเปิดตู้รวมแล้วกันอ่ะ อ่ะลุย ซึมซึมแล้วตอนเนี้ย จะร้อยห้าสิบใบแล้วร้อยห้าสิบแล้วแหละจริงร้อยห้าสิบกว่าร้อยไม่ดิร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่จะออกตอนเนี้ย อย่างซึม ไม่จริงเหรอเนี่ยไม่ออกจริงเหรอ ถามจริง โอ้โห เปิดเปิดอีกสองใบแล้วกันอ่ะขอตัวนี้อ่ะมั่นใจตัวนี้แหละ ลองเถอะ เดี๋ยวเก็บไปเปิดอ่ะวันอื่นเนาะแต่วันนี้ดวงไม่ดี เดี๋ยวก็จะหาได้อีกจากไอ้ stage วิ่งกันเนาะอีเวนต์วิ่งอ่ะสักนิดหน่อยเดี๋ยวก็มาเปิดกันคลิปที่สอง แต่วันนี้ดวงไม่ดี โหเซ็งว่ะ โอ้ไปลงสุดท้ายของวันนี้ ลุย เกลือจัดเลยวะโห แล้วเป็นตัวที่ ดูโหดด้วยอ่ะจริงแบบอยากได้อ่ะ skill มันดูแบบ เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ โอ้แสนลี่กระบอกเพชร อ่าแถมแถมแถม มาไหมมาไหม แล้วตาแดงก่ำ ออกมาเป็น อ่าแถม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 แม่งหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้ามันไม่มาก็คือไม่มาว่ะจริง ฝืนเปิดไปก็เท่านั้นอ่ะอืม ป่ะพอพอพอเก็บไว้อ่ะวันหน้าแล้วกันวันนี้ดวงไม่ดี <coughs> อ่าเดี๋ยวรูบี้ผมอ่าเก็บไว้เปิดเกียร์เดือนหน้าเนาะเดือนหน้าจะเป็นโคโลโบแล้วก็บวกอ่าเกียร์น่าจะเป็นโดนแน่นอนนะคิดว่า ก็เก็บไว้เดือนหน้าดีกว่าอาจจะมีถึง หกพัน เพชรอะไรเงี้ยเดือนหน้าอืมได้กล่องสุ่มมานั้นสองกล่อง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละอืมอย่างเกลือเลยดิร้อยเท่าไหร่นะ โอ้ ร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบกว่าใบอะไม่ออก โอ้ก็เจอกันแบบ อ่าคลิปที่สองแล้วกันนะ หรือว่าเปิดต่อแน่นอนโอเคแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันโอ้เกลือมากเพื่อนๆอ่าเปิดได้ตัวละครอะไรยังไงตัวนี้ดีไหม อ่า พี วี พี อะไรใช้โหดไหมอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ขอแถมอีกสัก เหี้ยหมดเลยละกันแม่งหัวมันร้อน นี่ไงล่ะไปต่อร้อนหัวมันร้อน บอกแล้ว ต้องให้แบบ ต้องให้ดอกสุดท้ายไงอืม ก็ดูเอาอ่ะน้องๆ